ก่อนจะพาครอบครัว แต่ถึงเวลาแล้ว
ตัวนี้นะครับผมก็
ติดเครื่องเอาเลย
เป็นเคส
เราไปคุยกับตำรวจคุณผู้ชมครับปรากฏ
สำหรับ iPhone 11 เอ้ย 16 ครับ
ไม่ใช่แค่ครอบครัวนี้นะฮะ มีผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อจากโรงเรียนกวดวิชาแห่งนี้
16 Pro Max นะครับผมก็ ใช้มาสักพักแล้วถือว่าโอเคนะครับแล้วก็เหมาะกับงานที่
มาแจ้งความแล้วอีก6รายนะครับ หลังจากนี้ทางตำรวจสภ. กันทรวิชัยจะออกหมายเรียก
ตรงตามความต้องการที่ผมใช้พอดีเนาะ
ติดตามตัวนายจำเนียนซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรียนกวดวิชาเนี่ยมาดำเนินการมาสอบสวนก่อน
แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือสินค้า
นะหากผิดก็ดำเนินการตามกฎหมาย
ที่จะเอามาเสริมเพิ่มเติมกับตัวนี้
ต้องรอฟังเขาชี้แจงเหมือนกันนะ
นะครับ
แต่มันส่อเจตนา
นี่ งานดีมากครับ
ใช่หลายคนด้วยแล้วพอไปที่โรงเรียนแทนที่จะไปเจอพวกการเรียนการสอนต่าง
งานถือว่าก ระชับมือแล้วก็สมเหตุสมผลนะครับกับ
ไม่มีใครอยู่เลย เงียบกริบเลยนะ
ราคาแล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์ที่เราจะเอามาใช้นะ
แต่นายกมาได้ยินชื่อเสียงมาจาก อันนี้แปลกชื่อเสียงของโรงเรียนกวดวิชานายกอบต.
เป็นอลูมิเนียมนะครับ
เขาเป็นคนไปหามาให้ด้วย
งานดีนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอแยกย่อยอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ ที่จริงเนี่ย ถ้าเราจะสั่งนะครับผมหรือว่าท่านใดจะสั่งจริงเนี่ยก็คือผมแนะนำว่า
คือเรื่องนี้เราไม่เข้าข้างใครเปิดภาพคุณตาวัย 70 ปีก่อนตาสนั่นแกไปนั่งอยู่ตรงป้ายรถเมล์แถวหมู่บ้านพฤกษา
สั่งเป็นชุดมาเลยดีกว่านะครับยังไงถ้าเกิดว่าสั่งเฉพาะเคสมาเนี่ยตัวนี้เราต้องสั่งมาอยู่แล้ว นะครับผมอันนี้จากประสบการณ์จริงเนาะ
15 แล้วก็ถามบอกตาทำไมตามาเร่ร่อนนั่งอยู่อย่างนี้
แล้วก็ ราคาเนี่ยผมมองว่าราคามันจะถูกกว่านะครับจะสั่งมาเป็นเซ็ตของมันเลยนะครับ
ตาอ้างว่าลูก 3 คนทิ้งแก แต่เดี๋ยววันนี้เราต้องฟังความจริงนี่คือตอนสภาพไปเจอเมื่อคืนนี้แล้วจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมครับต้นสายปลายเหตุเรื่องนี้
จะถูกกว่า ตัวนี้ 1,000 ตีว่า 1,200 กับ
มันมาจากสมัยก่อนตาเคยอยู่บ้านพักคนชรานะแต่ตาหนีออกมาอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมครอบครัวคุณตาด้วยตอนที่ไปเจอเมื่อคืนเนี่ยก็เลยถามบอกตา
อันนี้ 500 500 กว่า 600 1,800ละ ยังขาดอยู่อีกค่าหนึ่ง นะครับผม 1,800 ละ แต่พอมาทั้งเซ็ต
มาจากไหนตาบอกว่าลูก3คนเนี่ยไม่มีใครเอาแกเลยแล้วแกเองก็เดินทางมาเรื่อยๆ
ทั้งชุดเลยก็คือ 1 เอ้ย 2,000 2,000 2,100 หรือว่าประมาณนั้นเนาะ
จากแต่ก่อนเนี่ยแกเคยไปพักอยู่แถวแถวจุดหนึ่งซึ่งมันก็เป็นจุดที่แกเคยนอนอยู่บ้างแต่หลังจากนั้นเขาไล่แกมา
ประมาณ 2,100 ราคาคร่าวๆประมาณนั้นนะครับผมขึ้นอยู่กับแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับผม ถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดีนะครับผม
แล้วแกก็เลยระเหเร่ร่อนเนี่ยมานอนอยู่ตรงป้ายรถประจำทาง
แล้วก็ด้วยเหตุผลที่ผมแยกซื้อเนี่ยผม
นี่คือภาพเมื่อคืนนี้ ก่อนพาทีมงาน
ยังไม่ชัวร์ว่าอุปกรณ์ที่จะสั่งมามันใช้งานได้จริงไหมนะครับผมมันเหมาะสมกับ
ล่าสุดวันนี้ตอนเช้า ทีมข่าวของเราขอภาพตอนสว่างด้วยนะ เราก็เดินทางไปเจอคุณตาสนั่นวัย 70ปีที่
งานที่ผมจะใช้มันจริงไหมเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ผมซื้อมาค่อนข้างเยอะมากนะครับ
พฤกษา
แล้วก็
15คุณตาเนี่ยวันนี้ภาพตอนเช้า
อันนี้ถือว่าถูกใจนะครับผม
คุณตาเนี่ยสภาพค่อนข้างที่จะอ่อนแหละ
นะฮะ เพราะมีตั้งแต่เคสไอ
และน้องต้าเนี่ยแหละครับผู้ชมฮะก็ไปถามบอกตาไหนลองเล่าชีวิตตาซิ
ตัว เคสตัวนี้เนี่ยผมใช้กับ iPhone 11 นะครับผม
ที่ตาบอกลูก3 คนแล้วไม่เอาตาเลยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ถือว่าคุ้มค่านะครับถือว่าคุ้มค่ามากใช้กับ iPhone 11 ส่วนราคาเพื่อนๆไป
ตาบอกว่าผมมีลูกเนี่ยนะชาย 2หญิง 1 คุณผู้ชมเชื่อไหมตาไม่หลงลืมนะคือตาเนี่ยเอ่ยชื่อนามสกุลเนี่ยลูกถูกต้องหมดเลยแต่ขออนุญาตผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะฮะคือก็ต้องให้ความเป็นธรรมลูกเขาด้วย
ลองหากันเอาเองแล้วกันเนาะเพราะว่าบางร้านก็ คือราคาเขา มีตัดกันไปตัดกันมาเล็กน้อยแหละ
คืออย่างนี้ถามบอกตาและตาละเหเร่ร่อนมาอย่างเงี้ยสมัยตาทำอะไร
นะครับผม แต่ก็ต่างกันไม่เยอะนะครับต่างกันไม่เยอะนะครับผม นอกจากว่าเราเช็คโปรโมชั่นนะครับผม
ตาบอกเป็นยามแต่ปรากฏว่าตอนหลังบริษัทยามเนี่ยเหมือนกับไม่จ่ายเงินแก
ช่วงโปรโมชั่นดีๆนะครับผมก็จะได้ถูกกว่านะครับ
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงแกก็เลยไปร้องเรียนสุดท้ายแกได้เงินมาประมาณสัก 20,000 กว่าบาทตอนแรกเนี่ยก่อนแกจะเร่ร่อนเนี่ยนะครับตอนไปอยู่กับลูกก็เหมือนกับลูกเองเนี่ยก็ไม่ค่อยถูกกับลูกแกก็เลยเร่ร่อน
ตัวนี้ มันจะมีรุ่นที่มีบลูทูธนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีนะ ตัวนี้ไม่มี เดี๋ยวจะสั่ง อีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่มีบลูทูธ ไว้ control ตรงนี้ มันจะเป็นตัวหนีบ
ด้วยเงิน 20,000 กว่าบาทแต่พอเงินหมดค่ำไหนก็นอนนั่น
กรอบตรงนี้ อันนี้ผมใช้ มือเดียวไม่ถนัดนะครับก็
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยปี 68เขาเคยเอาตาเนี่ยไปอยู่บ้านพักคนชรา
อยากจะ มาให้ดูว่าสินค้าประมาณนี้นะครับอยากแบ่งปันเผื่อท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับ
ตาก็บอกเนี่ยกฎระเบียบมันเยอะ ผมก็ไม่ถูกใจอีกผมก็เลยหนีออกมา
เผื่อจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับผมเป็นอลูมิเนียม
วันนี้ตอนที่เราไปเจอบอกตาและตาจะทำยัง ไงตาจะอยู่ยังไงอย่างนี้
แล้วอุปกรณ์
ตาบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตามีลูก 3 คน
เสริมเพิ่มเติมเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับผมเราสามารถเพิ่มเติมได้ถือว่าดีเยี่ยมนะครับผมไงก็
ก็เลยอยากจะขอให้ เหมือนอยากให้ลูกช่วยแล้วล่ะตอนนี้ 3 คน
ฝากช่องไว้ พิจารณาเป็นอีกช่องนึงนะครับเดี๋ยวผมจะมีสินค้าใหม่ๆหรือว่าเทคนิคในการ
มันจะมีภาพภาพหนึ่งก่อนจะฟังเสียงคุณตาให้สัมภาษณ์ วันนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยของพมเข้าไปหาคุณตา
ซ่อมเครื่องกำลังกายหรือว่าซ่อมอะไรก็แล้วแต่ที่ยังพอ
แล้วก็กดโทรศัพท์ไปหาลูก
แบ่งปันกันได้นะครับเดี๋ยว
ทีมงานเปิดภาพตอนที่เขากดโทรศัพท์ไปหาลูกหน่อยดิ
จะมาแบ่งปันกันเพราะว่าบางทีหลายท่านเนี่ย
แล้วเราเองเนี่ยก็ได้นั่งฟัง
มีปัญหาแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อจะ
เพราะลูกสาว
ตรงประเด็นที่ผม
รับโทรศัพท์ แล้วก็บอกว่าบ้านนี้เนี่ยเคยให้พ่ออยู่ด้วยแต่พ่อชอบทำสกปรก
แชร์ไปนะครับผมแล้วก็ สิ่งที่พยายามแชร์เนี่ยคือ ผมเชื่อว่าทุกคน
แล้วก็เลยถามบอกลูกสาวเนี่ยนะหนึ่งใน 3คนว่าลูกแล้วตอนนี้เนี่ยคุณเนี่ยจะ
ทั่วไปที่ไม่ใช่ช่างก็สามารถทำได้ประมาณนี้เนาะก็ฝากช่อง BD Service ไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
รับคุณตาไปดูแลด้วยไหม เขาบอก
ด่านนี้มี scav
เขาก็มีลูก 3 คน
ด่านนี้มี scav กับฮุกกี้